Sorry ass D J.
มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้หน่อยจะพาลูกค้ามาชมการตกแต่งของเจ้าตัว Hilux Champ นะคะ ตัวนี้เป็นกระบะช่วงยาวนะคะ เสริมตู้อลูมิเนียมนะคะ สูงเมตรแปดสิบช่วงล่างนะคะ ลูกค้าเน้นมาว่าให้บรรทุกได้สามตันนะคะ ก็คือทำช่วงล่างเปลี่ยนโช้คแล้วก็เสริมแหนบนะคะ บรรทุกสามตันนะคะ คันนี้ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นกระบะ พื้นเรียบช่วงยาวเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้สีขาวจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าอ่าเป็นแบบ แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าขั้นด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำล้วนนะคะ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าของเขานะคะ จะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ตัวนี้เพื่อ save ค่าใช้จ่ายเวลาเกิดมีปัญหาหรือต้องการเคลมนะคะ ตัวนี้สามารถเคลมแยกชิ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้ด้านหลังกันเลยนะคะ ตัวนี้ตู้ด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้อลูมิเนียมสูงเมตรแปดสิบนะคะ บรรทุกได้สามตันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีข้างในจะเป็นกุไม้นะคะ ลูกค้าแจ้งมาว่าด้านในให้เป็นแบบกุไม้นะคะ ไปดูช่วงล่างกันต่อเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ ตัวนี้เสริมแหนบนะคะ เพิ่มแหนบมาให้บรรทุกได้สามตันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนโช้คด้านล่างนะคะ ล้อกระทะผ่าด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นล้อกระทะผ่าแบบบรรทุกขนาด สิบสี่ นิ้วช่วงล่างเปลี่ยนโช้คแล้วก็เสริมแหนบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ จะรองรับน้ำหนักได้ถึงสามตันนะคะ ส่วนตัว ตู้อลูมิเนียมด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีเป็นเปิดแบบตู้กับข้าวนะคะ เปิดแบบสองทางนะคะ แล้วก็มีไฟด้านหลังให้กับลูกค้านะคะ คันนี้ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะคะ มี ตัวเปิดอยู่ด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ ต้องการรถตัว Hilux Champ เอาไว้ใช้ในกิจการส่วนตัวหรือเอาไว้ใช้ แบบวิ่งส่วนตัวหรือวิ่งร่วมวิ่งต่อตู้ต่อโครงหลังคาต่อเป็นแบบคอกหรือว่า ต้องการแบบไหนสามารถแจ้งกับทางหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยสามารถทำให้กับลูกค้าได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนช่วงล่างเป็นบรรทุกห้าตันนะคะ ก็ทำได้เช่นกันนะคะ วันนี้มารับรถลูกค้าไปส่งมอบนะคะ ลูกค้าเอามาติดตู้อลูมิเนียมสูงเมตรแปดสิบนะคะ ช่วงนี้นะคะ ลูกค้ารีบจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ก่อนราคาปรับขึ้นนะคะ เจ็ด เมษายนนี้หลังจาก เจ็ด เมษายนนี้ราคาจะปรับขึ้นกระบะช่วงยาวจะปรับขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เป็นช่วงสั้นตัวท็อปนะคะ จะปรับขึ้น สองหมื่น บาทนะคะ แล้วคลิปหน้าหน่อยจะมาแจ้งราคาอย่างเป็นทางการที่ปรับขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ